เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Tiewfa Style บริงบริงบริงค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ วันนี้เราจะมาทำคลิปบอกเกี่ยวกับการจองคิวไปสัมภาษณ์วีซ่าออแพร์ของเยอรมันนะคะ ก็คลิปวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ก็คือปกติแล้วเนี่ย เราจะมีที่ ไปขอวีซ่าอยู่ 2 ที่เนาะ ก็คือของสถานทูตเลยกับมี องค์กรที่ช่วยคือ VFS เนาะ ทีนี้เราแยกก่อนเนาะ ถ้าเป็น VFS มันจะเป็นวีซ่าเกี่ยวกับพวกแบบเยี่ยมเยียนหรือว่าท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าส่วนที่เราเป็นออแพร์เนี่ย มันคือเราไปอยู่เป็นแบบนานอะนานเกินกว่า 90 วันเนี่ย เราจะต้องไปขอที่สถานทูตโดยตรง ซึ่งทุกคนทำตามเราแบบนี้เลย เข้าไปที่ Google นะคะ search ว่านัดคิวสถานทูตเยอรมัน เรา search แบบนี้จริงๆ นัดคิวสถานทูต เยอรมัน อ่ะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ เราก็กดอันที่ 2 ก็ได้ค่ะ อ๋อ ทีนี้เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเนาะ มันจะมีคำว่า continue อยู่ข้างล่างค่ะ เราก็กด continue ไป เสร็จแล้วทีนี้มันจะมีอันแรกค่ะ เนี่ย มันจะเขียน National Visa ระยะเวลาพำนักเกินกว่า 90 วัน เราก็กด continue ไปเลย เพราะว่าไปออแพร์เนี่ย มันอยู่ได้ถึง 1 ปีเนาะ มันเกิน 90 วันอยู่แล้ว เสร็จทีนี้เราก็กด continue ด้านบนต่อเลย ง่ายๆ อ่ะ เสร็จแล้วขึ้นมาหน้านี้ค่ะ เราก็กรอกรหัส XE 5MF นี่น่าจะได้ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาพอมันขึ้นหน้านี้ใช่ปะมันก็คือเป็นวันนัดหมายของเราเลยว่าเราอยากจะไปวันไหน ตอนนี้ตอนที่เราทำนะวันนี้เนาะ มันว่างก็คือวันที่ 27 เดือน 7 ค่ะ ก็คือ 27 กรกฎาคมนี้เราสามารถกดเลื่อนไปอีกได้นะ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นวันที่ 8 ไม่ใช่วันที่ 8 เป็นเดือน 8 ค่ะ เดือนสิงหาคม ก็จะมีวันที่ให้เราเลือกว่าเราอ่ะจะไปวันที่เท่าไหร่ อ่ะ สมมุติเดี๋ยวเราสุ่มไปสักวัน อ่ะ สมมุติไปวันที่ 3 เดือน 8 ค่ะ สิงหาคม เขาก็จะมีเวลาให้เราเลือกค่ะ ก็จะมี 8 โมง 8 โมง 8 โมงครึ่ง 9 โมง 9 โมงครึ่ง สมมุติเราเลือกเป็น 9 โมง อ่ะ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้เขาก็จะให้เราใส่รายละเอียดค่ะ อันแรกเขาก็ให้ใส่ last name นามสกุล first name ชื่อจริงเนาะ อีเมล แล้วก็ใส่อีเมลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเลขพาสปอร์ตค่ะ เราต้องใส่ตรงนี้เนาะ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อผู้เชิญ อย่างถ้าเราไปออแพร์เงี้ยเนาะ เราก็ใส่ชื่อ host ได้เลยค่ะ host เราชื่ออะไร เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แต่ทีนี้มันก็จะมีเลือก วีซ่าเนาะ วีซ่า type ก็คือประเภทวีซ่า เราก็เลือกนี่เลยเห็นไหม au pair วีซ่าผู้ทำงาน au pair เสร็จทีนี้เราก็ใส่รหัสเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ยเขาก็ให้ใส่ อ่ะ ทีนี้พอเรา ยื่น เขาเรียกว่าเรากดตกลงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ให้เราเขาบอกว่าการนัดหมายของท่านเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับการยืนยันทางอีเมล แล้วก็วันที่เราไปที่ สถานทูตนะคะเราต้องเอาอีเมลตัวนี้ไปด้วยเนาะจะได้เป็นการยืนยันว่าเอ้ยเราจองคิวมาแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่ากรุณามาก่อนเวลานัดหมายอย่างน้อย 15 นาที เพราะว่าถ้าไปสายเนี่ยอาจจะต้องไปนั่งรอใช่ไหม ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปอีเมลให้ดูนะคะว่าเขาจะส่งมาให้ประมาณไหน แค่นี้เลยง่ายมากเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือถ้าไปเป็นออแพร์ที่เยอรมันนะคะ ก็มาจองคิวที่สถานทูตได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปที่ VFS เนาะโอเค ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย